สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครูก็ชื่อครูที่กงจูหรือเรียกว่าครูจักรนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูสุชาติกิจหรือชื่อเล่นครูพี่โตนั่นเองครับ
ครับเช้าเช้าทุกคนอาบน้ำมาหรือยังครับ
ยังครับ
งั้นมาอาบน้ำด้วยกันเลย
อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บให้มันตรงตรงปากหอมน่าดมเพราะหนูแปรงฟัน
โอเค วันนี้ครูก็จะมาสอนในเนื้อหาของแล็ปท็อปเรามาดูเนื้อหาจากการ์ตูนกันเลยดีกว่าครูมีการ์ตูนมาให้ดูด้วยนะครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็ไปดูเลยนะครับ เรื่องนี้ใช้เวลาทำงานมากนะครับ6 เดือนเต็ม
โนวาในแล็ปท็อป
โน้ตบุ๊กพิเศษกับเด็ก
นั่นเจ้าแมวนี่ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง มาเลยลงมาเลย ฉันทำให้เองไม่ต้องกลัว ข้าขอบคุณเจ้ามากที่เจ้าช่วยข้าไว้ ในฐานะที่เจ้าช่วยข้า ข้าจะมอบของวิเศษให้กับเจ้า ไม่น่าเชื่อ ข้ามีชื่อว่าโนวาข้าคือผู้ช่วยที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ก่อนหน้านั้นข้าจะพาไปรู้จักพี่น้องของข้ากันก่อน ว่าแต่ละคนนั้นเก่งและมีความสามารถที่ไม่ธรรมดา
5 เดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่ออกแบบมาใช้งาน อยู่ที่เน้นประสิทธิภาพและการอัปเกรดง่ายกว่าคอมพิวเตอร์พกพา
ใครมีคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะบ้างครับ
มีครับอยู่ที่บ้านครับ
ในห้องนี้นักเรียนเห็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไหม
เห็นครับตรงนั้นครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ไปที่เครื่องต่อไปกันเลย
5โน้ตบุ๊กคือคอมพิวเตอร์พกพาที่มีหน้าจอ คีย์บอร์ดและแบตเตอรี่ในตัวสะดวกต่อการใช้งานนอกสถานที่
นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง
ของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้าจอแล้วก็มีแป้นพิมพ์อยู่ในตัวสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกและก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่เพื่อนำไปใช้นอกสถานที่ได้ครับครับ
ถูกต้องแล้วครับไปที่เครื่องต่อไปกันเลย
ค่ะแท็บเล็ตคืออุปกรณ์หน้าจอสัมผัสพกพาใช้ได้ทั้งงานและความบันเทิงไม่มีคีย์บอร์ดในตัว
นี่ก็เป็นตัวอย่างของ iPad ครับก็คือจะคล้ายๆกับสมาร์ทโฟนแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็สามารถพกพาไปได้ที่ต่างๆได้นั่นเองครับ
ครับเครื่องต่อไปเลยครับ
ข้าชื่อสมาร์ทโฟนคือโทรศัพท์มือถืออัจฉริยะ ที่รวบรวมการสื่อสารแอปพลิเคชันและอินเทอร์เน็ตไว้ในเครื่องเดียว
ทุกคนก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือกันอยู่แน่นอนแล้วครับไหนทุกคนช่วยชูขึ้นมาหน่อยเร็ว โทรศัพท์มือถือก็เป็นหนึ่งในคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ
เป็นไงล่ะ ข้าและพี่น้องของข้านั้นเก่งทุกคน ถ้าเจ้ามีเรื่องอะไรข้าช่วยบอกข้าได้นะ
อ๋อขอบคุณมากนะ นั่นมันอะไรกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าข้ามีชื่อว่าไททันทีวีแมน วันนี้ข้าจะมาเอาตัวโลว่าไป เจ้าจงมาซะดีๆหน้าไฟระบาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะโนว่าฉันจะช่วยนายเอง โนว่าฉันมาแล้ว
ช่วยฉันด้วย
ปล่อยโนว่าลงซะ
ฮ่าฮ่าฮ่าของแบบเนี้ยเหมาะที่จะอยู่ในคนที่จะครอบครองโลกอย่างข้า มันไม่เหมาะสำหรับคนอ่อนแออย่างเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะใช้เจ้านี่แหละโนว่าไปพิชิตครองโลก ฮ่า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  ไม่นะข้าใช้ไม่ได้ ไม่นะข้าแค่จะเอามารักษาตัวเองก็แค่นั้น
เจ้าน่ะพลาดแล้ว โนว่าน่ะใช้ได้กับคนที่มีเจตนาดีเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรพวกเราจะช่วยเจ้าเอง
เอ้ยหล่อเหมือนใหม่เลย หล่อเหมือนใหม่ไม่เก่าเลยณเดชน์มันต้องชิดซ้าย ข้าขอบคุณเจ้ามากนะที่ช่วยเหลือข้า
ไม่เป็นไรตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
คอมพิวเตอร์ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นเพื่อนที่ดีถ้าหากเราใช้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักคอมพิวเตอร์ให้มากๆนะครับเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะ
เอ้ยหล่อเหมือนเดิม
โอเคครับการ์ตูนก็จบลงไปแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนได้ดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ชอบครับสนุกครับได้ความรู้ครับ
ชอบตัวละครไหนมากสุดครับ
โนวาครับ
เรามาทบทวนความรู้กันสักหน่อยนะครับว่าในเนื้อเรื่องเมื่อกี้เรามีในส่วนของความรู้อยู่ว่ามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีกี่ประเภทครับผม
ห้า
สี่
สี่ครับ
สี่มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับสองโน้ตบุ๊กครับสาม
ครับ
iPad ครับสี่โทรศัพท์ครับขอบคุณครั
มีสี่แบบนะครับ
บ
วิธีการใช้เกิดประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
ใช้งานให้เหมาะสมครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็อย่าเข้าเว็บเถื่อน ครับใช่ไหมครับก่อน
อ่า
แล้วก็อย่าเข้าสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมครับโอ๊ต
ครับผมสิ่งดีๆมีอะไรบ้างครับ
ยูทูบครับ
ยูทูบดูอะไรครับ
การ์ตูนครับ
อ่า
ครับ
อ๋อหนังเกี่ยวกับสารคดีไหมครับ
ครับ
อ่าดูได้บ้างใช่ครับผมเมื่อมีเทคโนโลยีครับเราก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ถ้างั้นผมก็ขอจบข้าวไว้เท่านี้นะครับผม
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณครับ
ใจเย็นนะครับ